สวัสดีครับ นี่คือการสาธิตวิธีการทำงานและการทดสอบนะครับผม เครื่องแจ้งเตือนระยะด้วยเสียงบีบและไฟโดยใช้เซ็นเซอร์ Ultrasonic ควบคุมด้วยตัว Arduino Uno นะครับสำหรับโปรเจกต์ตัวนี้นะครับผมเราได้ใช้ในส่วนของตัว Arduino Uno ATmega สามสองแปด พี นะฮะเป็นตัวประมวลผลหลักครับ ซึ่งก็จะถูกบรรจุหรือว่าเก็บอยู่ในพลาสติก เอ บี เอส อย่างดีครับ สามารถที่จะนำไปติดตั้งการใช้งานจริงได้ครับ โดยในที่นี้ครับเราจะใช้ในส่วนของตัวเซ็นเซอร์ Ultrasonic ทั้งหมด สอง ตัวด้วยกันครับ ซึ่งก็จะใส่กล่องอย่างดีครับ สามารถที่จะนำไปติดตั้ง อย่างเช่นนะครับ ประยุกต์ใช้งานในการแจ้งเตือนในการถอยรถได้ ไม่ว่าจะเป็นรถบรรทุกรถยนต์ หรือรถขนาดใหญ่นะฮะที่มีมุมมองในการถอยหลังหรือเดินหน้านะครับที่ไม่กว้างพอที่จะมองเห็นได้ ฉะนั้นเราจึงสามารถที่จะติดตั้งเซ็นเซอร์ตรงส่วนนี้เป็นการแจ้งเตือนได้ ถ้าเกิดระยะนั้นอยู่ในระยะที่ไม่ปลอดภัยแล้วนั่นเองครับ ซึ่งการแจ้งเตือนของเราก็จะใช้ในส่วนของตัว buzzer ครับ ซึ่งก็จะมีสัญญาณไฟให้เราดูด้วยนะครับว่าตอนนี้ถึงระยะอันตรายแล้วก็จะมีเสียงบีบเกิดขึ้นพร้อมกับจังหวะการกระพริบของหลอดไฟด้วยนั่นเองครับ ซึ่งในตัวกล่องพลาสติกของเรานะครับบอร์ด Arduino Uno นะครับก็ใช้ ATmega สามสองแปด พี ทำการ interface กับตัวนะครับ buzzer โดยผ่านตัวทรานซิสเตอร์นะครับ บี ซี ห้าสี่เจ็ด เพื่อทำหน้าที่ในการ drive ในส่วนของตัว buzzer พร้อมกับหลอด แอล อี ดี ที่อยู่ภายในครับ ซึ่งนะครับตัวหลอด แอล อี ดี ตัวนี้ใช้ไฟ สิบสอง โวลต์ ฉะนั้นครับตัวโปรเจกต์ของเราจึงต้องใช้แหล่งจ่ายไฟขนาดประมาณ สิบสอง โวลต์ ซึ่งก็จะเพียงพอไว้สำหรับนะครับแบตเตอรี่ของตัวรถยนต์นั่นเองครับ โดยการเสียบเข้าสู่แจ็คอะแดปเตอร์ที่อยู่ทางด้านข้างของตัวกล่องพลาสติกของเรานั่นเองครับ ซึ่งก็จะมีแกนในเป็นบวกและแกนนอกเป็นลบ ห้ามสลับกันเด็ดขาดครับสำหรับกระแสไฟที่ใช้ก็ไม่ควรต่ำกว่า หนึ่ง แอมป์นะฮะ เนื่องจากว่าในขณะที่เกิดการแจ้งเตือนนั้นฮะก็จะใช้พลังงานไฟฟ้าค่อนข้างเยอะนั่นเองครับ นอกจากนั้นนะฮะตัวเซ็นเซอร์เรายังใช้สายนะครับที่มีความยาวเป็นพิเศษครับ สามารถที่จะยืดหยุ่นนะครับหรือว่านำไปประยุกต์ในการติดตั้งในสถานที่ไกลนะครับจากตัว control ของเราได้นั่นเองครับ ซึ่งตัว Ultrasonic ตัวนี้นะครับก็จะมีหลักการทำงานคือจะปล่อยนะครับคลื่น Ultrasonic ซึ่งมีเป็นสัญญาณเสียงที่หูของมนุษย์นั้นไม่ได้ยินครับ เป็นหลักการคล้ายๆกับการมองเห็นของตัวค้างคาวหรือระบบโซน่าครับ เมื่อคลื่นเสียง Ultrasonic ไปกระทบนะฮะกับวัตถุที่อยู่ด้านหน้าก็จะสะท้อนกลับมายังตัวรับทำให้เราสามารถที่จะทำการตรวจจับสัญญาณตรงส่วนนี้และคำนวณออกมาเป็นระยะทางได้นั่นเองครับสำหรับการแจ้งเตือนตรงส่วนนี้นะครับเราก็จะแบ่งระยะทางเป็น สี่ นะครับระดับด้วยกันนะครับตั้งแต่ ประมาณ ห้าเซนติเมตร สิบห้า เซน ยี่สิบ เซนนะครับ ห้าสิบห้า เซน จนถึง หกสิบ เซนครับ แต่ว่าถ้าเกิดมากไปกว่านั้นก็จะไม่เกิดการแจ้งเตือนสำหรับการแจ้งเตือนนั้นก็จะเป็นลักษณะความถี่ของเสียงครับ ถ้าเกิดว่าใกล้กว่า ห้า เซนติเมตรลงมา ก็จะมีเสียงความถี่ที่สูงที่สุด และถ้าเกิดเกินกว่า ห้าสิบห้า เซนติเมตร หรือ หกสิบ เซนติเมตรขึ้นไป เสียงนั้นก็จะมีความถี่ที่ยาวนะครับ นั่นก็คือไม่ถี่มากนั่นเองครับทำให้เราสามารถที่จะระบุนะครับระยะทางโดยการนะครับจังหวะของเสียงเตือนได้นั่นเองครับสำหรับการใช้งานครับก็ไม่มีอะไรยุ่งยากเดี๋ยวผมจะทำการจ่ายไฟเข้าสู่ตัวโปรเจกต์ของเราครับอ่าเมื่อเราจ่ายไฟไปเรียบร้อยนะครับในสภาวะปกติถ้าเกิดมีระยะมากกว่า เจ็ดสิบเซนติเมตรหรือ หกสิบเซนติเมตรนะครับก็จะไม่เกิดการแจ้งเตือนครับแต่ถ้าสมมุติว่าเราลองนะครับหาวัตถุนะครับมาบังในสองตัวเซ็นเซอร์อย่างเช่นแผ่นกระดาษแผ่นนี้นะครับ อ่านะครับอันนี้เกิดระยะเข้าใกล้อยู่ที่ประมาณ สี่สิบ เซนนะครับอ่าจังหวะการแจ้งเตือนก็ประมาณนี้ ถ้าเกิดไกลขึ้นมาหน่อยครับอ่าเห็นไหมครับการแจ้งเตือนก็จะความถี่ลดลงครับ ประมาณนี้นะครับ อ่าอันนี้ก็จะความถี่ก็จะยาวสุดเลยครับทีนี้มันก็จะใช้เวลานานประมาณ สี่ถึงห้า วินะฮะในการ delay ครับแต่ว่าถ้าเกิดนะครับเข้ามาใกล้นะครับ เห็นไหมครับ ใกล้สุดนี้ก็ประมาณห้าเซนนะฮะก็ถือว่าใกล้มากแล้วนะฮะ เห็นไหมครับ ก็จะเป็นเสียงบีบแบบถี่เลยนะครับฉะนั้นเราจึงสามารถที่จะระบุนะครับระยะทางที่เข้ามาใกล้โดยใช้ความถี่ของเสียงนั่นเองสำหรับตัวเซ็นเซอร์ Ultrasonic เนื่องจากว่ามีสองตัวฉะนั้นนะครับทั้งสองตัวก็จะทำการวัดระยะพร้อมกันถ้าเกิดมีตัวใดตัวหนึ่งนั้นใกล้กว่านะครับก็จะมีสัญญาณเสียงที่มีความถี่สูงกว่านั่นเองครับลองดูครับ สามารถแจ้งเตือนพร้อมกันได้ทั้งสองอันเลยนะครับถ้าเกิดว่าอันใดอันหนึ่งมีระยะที่ใกล้นะครับก็จะแจ้งเตือนอันที่ใกล้ที่สุดก่อนนะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือใกล้สุดเลยก็คือจะต่ำกว่าประมาณห้าเซนนั่นเองครับ ความถี่ก็ค่อยๆลดลงเรื่อยๆนะครับสำหรับการแจ้งเตือนเมื่อนะฮะมีระยะที่ไกลขึ้นนั่นเองครับ สำหรับนะครับวัตถุที่นำมาสะท้อนก็แนะนำเป็นพวกนะครับอ่า พื้นที่ผิวแข็งนิดนึงครับอย่างเช่นคอนกรีตนะครับหรือพวกพลาสติกกระจกก็ได้นะครับก็สามารถที่จะนำไปติดตั้งนะครับอย่างเช่นหลังรถก็ได้ในกรณีที่เราต้องการมอนิเตอร์นะครับว่ามีระยะใกล้ไกลเท่าไหร่โดยการนะครับสังเกตจังหวะการ กระพริบของหลอดไฟและเสียงบีบของเรานั่นเองครับ ประมาณนี้นะครับ ครับ อันนี้ก็อยู่ที่ประมาณหกสิบเซนนะฮะสองฟุตครับ ถ้าเกิดเจ็ดสิบเซนเลยนะครับก็จะไม่มีการแจ้งเตือนละนะครับนะครับฉะนั้นจึงสามารถที่จะนำไปติดตั้งประเภทนะครับสัญญาณถอยหลังรถยนต์เดินหน้าถอยหลังของรถอะไรต่างๆที่เราไม่สามารถที่จะมองเห็นได้ในมุมนั้นนั่นเองครับครับผมขอจบการนำเสนอครับระบบแจ้งเตือนด้วยเสียงบีบโดยใช้เซ็นเซอร์ Ultrasonic ควบคุมด้วยตัว Arduino Uno Mega สามสองแปด พี แต่เพียงเท่านี้ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ